3 วิธีง่ายๆ เช็คมะเร็งเต้านมได้ด้วยตัวเองค่ะ โรคมะเร็งเต้านมนะคะ เรียกได้ว่าเป็นภัยร้ายภัยเงียบและใกล้ตัวผู้หญิงเราค่ะ ในระยะแรก ๆ ของการเป็นมะเร็งเต้านมนั้น ไม่เจ็บไม่ปวดและไม่แสดงอาการใดๆ ข้อมูลสถิติในปี 2565 ของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ พบว่าผู้หญิงไทยป่วยด้วยโรคมะเร็งเต้านมสูงสุดถึงจำนวน 38,559 ราย หรือว่าคิดง่ายๆเลยตกชั่วโมงละ 4 คนเลยค่ะ สภากาชาดไทยนะคะ แนะนำให้สาวๆ ที่มีอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไป ควรเริ่มฝึกทักษะการตรวจมะเร็งเต้านมด้วยตัวเองได้ง่ายๆ 3 วิธีนี้ค่ะ 1 นะคะ ยืนหน้ากระจก ดูการเปลี่ยนแปลงของขนาดรูปร่างสีผิวตำแหน่งของหัวนมและเต้านมว่ามีความผิดปกติหรือเปล่าค่ะ วิธีที่ 2 นะคะ คือการนอนราบแล้วใช้อีกมือคลำด้วย นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนางค่ะ 3 นะคะ ในเวลาที่คุณอาบน้ำให้ใช้ 3 นิ้วคลำและเช็คให้ทั่วเต้านมและรักแร้ค่ะ หากคุณคลำแล้วเจอก้อนในเต้านม มีสารเหลวเลือดออกนะคะ จากหัวนมผิวหนังต้องรีบพบแพทย์ทันทีค่ะ ส่วนผู้หญิงที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป ควรเข้ารับการตรวจเมมโมแกรมทุกคนนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นช่วงวัยที่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านมได้ค่ะหากตรวจพบเร็วก็จะได้รับการรักษาอย่างถูกวิธี มะเร็งเต้านมก็จะมีโอกาสหายได้สูงถึง 90% ค่ะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ มีคลินิกมะเร็งเต้านมครบวงจร ทั้งความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี เครื่องเมมโมแกรม อัลตราซาวด์และ MRI นะคะ เปิดให้บริการการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งเต้านมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึงเวลา 11:30 น.ค่ะ อย่าลืมไปตรวจคัดกรองกันนะคะ